สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับเจ Channel วันนี้เจ Channel จะพาทุกท่านนะครับมารับชมนะครับ ดอกไม้สวยๆนะครับ สีชมพูนี้ รู้ไหมครับว่าเขาคือดอกอะไร เขาคือดอกเศรษฐีพันล้านครับ เศรษฐีพันล้าน หลายๆคนอาจจะเห็นต้นเล็กๆ baby baby นะครับของเศรษฐีพันล้าน อาจจะไม่เคยเห็นดอกนะครับเพราะเลี้ยงไปแล้วก็เบื่อแล้วก็ทิ้ง เลยไม่เห็นดอกนะครับ เมื่อเขา ต้นใหญ่แล้วนะครับเศรษฐีพันล้านเนี่ย เป็นไม้มงคลที่ให้ดอกสวย เป็นทั้งไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับนะครับปลูกไว้บ้านนะครับ ฟอกอากาศนะครับสวยงามนะครับสดชื่น ให้ดอก สีชมพู นะครับ สีชมพูสดสวย ต้องมีความอดทนนะครับเลี้ยงเขาไปเรื่อยๆนะครับจากต้นเล็กๆนะครับก็จะเป็นต้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชม และเมื่อเขาใหญ่มากๆนะครับเขาก็จะมีต้นที่สูงนะครับ ทำไมเป็นเศรษฐีพันล้านนะครับ ดูดิครับ ขอบใบของเขาจะมีต้นเบบีเล็กๆเล็กๆเล็กๆนะครับน่ารักนะครับ สวยงาม สมกับชื่อเลยนะครับเศรษฐีพันล้านนะครับเศรษฐีพันล้าน ท่านใดอยากได้นะครับ ทัก Facebook เจเอมาได้นะครับชื่อว่าสุรชัยมนวังนะครับ Facebook ผมเนี่ยสุรชัยมนวังนะครับแบ่งปันได้นะครับเนี่ย ผมจะให้เอาไปปลูกเลยครับ เนี่ยอย่างนี้ก็ได้3ต้นแล้วนะท่านผู้ชมแบ่งปันได้นะครับ เอาไปลงกระถางนะครับ ไม่นานเขาก็จะโตแบบนี้นะครับ โตไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เมื่อสูงใหญ่มากๆนะครับเขาก็พร้อมจะออกดอกให้เราเชยชมนะครับ เศรษฐีพันล้านครับเศรษฐีพันล้าน ครับต้นที่บ้านสูงมากแล้วครับสูงเลยหัวเจ้าเอด้วยนะเจ้าเอสูง176นะครับเซนติเมตรเนี่ย สูงกว่าหัวเจ้าเอขึ้นไปอีกนะครับ นี่ช่อดอกของเขานะครับยังมีต้นเล็กๆเล็กๆนะครับพร้อมที่จะเจริญพันธุ์อีกมากมายนะครับผมแบ่งปันได้นะท่านผู้ชม ผมแบ่งปันได้นะใครอยากได้เศรษฐีพันล้านไปปลูกนะครับ แต่ว่าท่านผู้ชม ต้องออกค่าจะส่งกับค่ากล่องนะครับ <laughs> ค่าพัสดุนะครับส่ง JNT ให้นะครับ30 บาทเท่านั้นนะครับผมก็จะแบ่งปันไปให้นะครับเบบีนะครับ เล็กๆแบบนี้นะ ปลูกง่ายๆนะครับเอาไปลงดินนะครับรดน้ำทุกเช้านะครับเขาก็จะแทงรากออกมานะครับเล็กๆนะครับ โตเร็วนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วพบกับเจเอ Channel ใหม่นะครับ Facebook เจเอคือสุรชัยมนวางนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Kick.
Everybody shake it, baby.